คาเฟ่ไทรโยคกาญจนบุรี สวยดีก็เลยเอามาฝากดูกันเนาะ ตรงนู้นไกลๆนู้นเห็นไหม นั้นเป็นแพแพเนาะแพริมน้ำ ร้านนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้ สวยหรูมาก <coughs> นี่คือสุดยอด เป็นต้นมะกอกจากประเทศอิสราเอลนะคะ สูงมากๆ สวยมากจริงๆ ไฮไลท์ร้านนี้เลยคือตรงนี้เลยนะ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเนี้ยมันก็คือแบบร้อนนะ บ่ายๆยังไม่เย็นนะ แต่ถ้าตอนเย็นแล้วแดดร่มนี่คือสวยมากนะ นี่ดูวิว อันนี้ก็เป็นห้องแอร์นะที่เราเข้าไปนั่งกินเค้กเมื่อกี้นี้ กินสตรอเบอรี่ shortcake ไปหนึ่งชิ้น สวยเนาะ สวัสดี เอาวิวสวยๆมาฝาก นี่ก็คือห้องที่เรานั่งกินเค้กเมื่อสักครู่นี้เป็นห้องแอร์ ก็จะเป็นอยู่ริมน้ำแบบนี้นะ ดูบรรยากาศร้านจะประมาณนี้ กว้างใหญ่มาก มา กลับมาดูไฮไลท์ต่อ คือต้นมะกอกจากประเทศอิสราเอล อันนี้ราคาหลักล้านนะ สวยมากจริงๆ เอาละ เอามาฝากดูกัน ไปละ เที่ยวต่อ บ๊ายบาย พระเจ้าอวยพร